กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับบ่าวต้อมสาวจอยเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ห่างหาย ในการ ลงคลิปนะครับผม กับผมก็จะเอาคลิปนะครับ คลิปที่ผมเคย อยู่เรือนะครับลำที่แล้วเนาะลำที่แล้วก็จะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับว่า เรือไปที่อินเดียนะครับที่โกกาตา นะครับที่ บริษัทอิตัลไทยนะครับเป็นผู้สัมปทานในการก่อสร้างรถไฟ 5 ประเทศเนาะ ที่ว่า จากนครพนมไปถึงจังหวัดตากแม่สอด จากพม่าไปที่บังกลาเทศ จากบังกลาเทศไปที่โกกาตาอินเดียในการเชื่อมต่อ 5 ประเทศนะครับผม ก็ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาดูนะครับผมว่า เรือนะครับ วิ่งไปที่โกกาตาอินเดียนะครับผม ไปรับ สินค้าแล้วก็เพื่อที่จะกลับมาที่ สิงคโปร์เป็นลวดเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เส้นทางในการเดินทางเข้าไป แล้วก็มีการเป็นคลองนะครับ ในการขุดคลองของอินเดียนะครับ สมัยอังกฤษมา ปกครองอินเดียเนาะอังกฤษได้ใช้คนนะครับขุดคลองโอ้วางแผนการอะไรแบบ อะไรอย่างดีเลยครับผม ดีมากเลยนะมีทั้งป้อมปืนใหญ่อะไรต่างๆ ของโบราณสมัย ยุคก่อนๆอีกนะครับผมคลิปนี้ผมให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มารับชมนะครับผมภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ทำ YouTube ก็เลยถ่าย ผ่านๆนะครับผมแต่ว่าผม ก็เลยจับยกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้มารับชมนะครับ ว่า บรรยากาศบ้านเมืองเขาเป็นยังไงนะครับ ผมมีทั้งสลัมมีทั้งเส้นทางอะไรเข้าไปอะไรต่างๆนะครับ ผมโอ้ ผมก็ไม่เคยเห็นจนได้เห็นนะครับว่า น้ำ แม่น้ำเขาน่ะ ยัง ทั้งกินทั้งอาบทั้งใช้ได้ยังไง ผมก็งงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ผมจึงอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้มารับชมคลิปนี้นะครับผม เส้นทางการ เดินเรือเข้าไปในแม่น้ำนะครับ เมืองโกกาตาประเทศอินเดียนะครับผม เดี๋ยวผมพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มารับชมคลิปกันเลยครับผม
โอ้ยมันสูบ่ย่านเนาะมันไกลแท้ อินเดียครับอินเดีย เรื่องผู้สาวอาบน้ำครับผู้สาวเล่นน้ำ เราจะได้น้ำก่อยสู เล่นน้ำบ่ละ น้ำสกปรกขึ้นเล่นได้วะ น้ำคงค่าวะ มีไง แล่นมาบัก มาพี่ วอดหัวหน้าบักนักกระโบกใส่อีก โอ้มันอะไรยังวะนี่ มันก็เป็นบ้านกระจุ้มกระจุ้มเนาะกระจุกกระจิก โอ้ นู่นนะโอ้เข้าไปอีก โอเพนเบรกครับ
ทิศทางบอกด้วยครับ
ตั้งตรงครับ หนึ่งในน้ำครับ
ทราบ สมอกินดินครับเริ่มหย่อนครับ ที่2 นาฬิกาครับ โอเค
สมอกินดินครับ พี่น้องทิ้งสมอ เห็นว่านี่อินเดียนี่หันมาทางหน่อยโอ้เนี่ยทิ้งสมอใกล้ฝั่งมากเลย เดี๋ยวท้ายเรือก็จะปัดไปชนเขานะครับ สมอเริ่มตั้งตรงครับ น้ำลง อะไรวะ 4 นาฬิกา short stay
ทิศทางสมอ4 นาฬิกา short stay ครับ ทราบ
ท้ายปัดไป ใกล้เขาไหมเนี่ย เราต้องไปดูก่อนครับดูก่อน ว่ามีสาวมาอาบน้ำไหมครับอันนี้ก็บ้านคนนี่เนี่ย เฮ้ยยัง ทำไมไม่มีสาวโรงงานมาโรงงานอีก
บ้าไปพอเข้าขายโรคจิตแล้ว
นะ เมื่อกี้เนี่ยมีอยู่นะเนี่ยนะตกนี่ อันนั้นก็เอียงกันหาปลาบ่ โอ้พายเรือเจมส์ ผู้ใดน่าถือว่าไอ้คนหนึ่งอ่ะพายไปหน้าไอ้คนหนึ่งพายไปหลัง
ตามติดชีวิตเซเลบ
บ้าเฮ้ยเหี้ย
ตามติดชีวิตเซเลบว่ะ
แม่งนั่งหันหน้าหากันแล้วมันก็พายต่างคนต่างพายไปข้างหน้าไปยังไงวะ
ไอ้คนหนึ่งพายไปหน้าไอ้คนหนึ่งพายไปหลัง
เออ
เราจะได้รายงานทิศทางสมอนะครับ
เออ
นึกถึงบริษัทบุญรอดครับ 4 นาฬิกา เต้
ทาง4 นาฬิกา medium stay ครับ โอเค
Stop stop เอาช็อตสำคัญ อ้าวเขาพากันเล่นน้ำ น่าจะเป็นที่ ฝั่งนี้จะเป็นฮินดู มาได้ไงครับเนี่ย ปาด บรรทุกเกินด้วยครับพี่น้อง โอ้ยบรรทุกเกินด้วย คักอีหลี พี่น้องเด้อให้ดูเด้อ อยู่อินเดียครับอินเดีย ว้า เอียงนี่มันถูกเกินอัตรา เอาทำไมไม่เห็นเขาเอาศพมาเผาวะเนี่ยนี่นะครับเขาจะเอาศพมาเผาแล้วก็ทิ้ง ศพมาเผาแล้วก็ทิ้ง แม่น้ำคงคา แล้วอีกาอีแร้งอ่ะมันจะมากินศพ นี่ครับเรือกำลังจะเข้าคลอง เพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เข้าคลองครับนั่นแหละไปแล้วลำหนึ่ง เราจะเปิดประตูนี้คือเข้ามาในคลองปุ๊บเปิดประตูเพื่อที่จะไปในอ่าวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางนู้นจะเป็นอ่าวเรือเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแต่ตรงนั้นอาจจะเป็นทะเลสาบ สวัสดีครับตอนนี้รอน้ำนะครับรอน้ำ คนงาน รอน้ำแล้วเขาก็จะปิดประตูอันนี้คือปิดประตู ให้น้ำฝั่งนู้นน่ะ ไหลลงมา แล้วเราก็จะข้ามเข้าไปเสร็จแล้วก็ปิดประตูตอนนี้ปิดประตูนะครับดักน้ำแล้วก็ไปเป็น คือเป็นช่องเป็นช่องเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ เป็นขั้นบันไดอ่ะเป็นขั้นบันไดเพื่อที่จะไต่ขึ้นไปฝั่งนู้นที่มันสูงกว่าคือกันน้ำท่วมแถวนี้มันต่ำ ตอนนี้เปิดประตูน้ำแล้วครับ เปิดประตูน้ำแล้วเพื่อที่จะให้ เรือวิ่งเข้าไปพอเรือวิ่งเข้าไปเขาก็จะปิดประตูปิดตัวนี้ปิดช่องเนี่ย พอปิดช่องเสร็จแล้วก็เปิดน้ำจากฝั่งนู้นเข้ามาเพราะว่าฝั่งนู้นจะอยู่สูงกว่าเรือก็จะวิ่งเข้าไปสู่ ทะเลสาบฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วครับตอนนี้เนี่ยเป้าหมายอยู่ข้างหน้า อันนี้จะเป็น คลองที่เขาขุดตอนนี้รอน้ำครับ ตอนนี้รอน้ำนะครับรอน้ำปิดประตูแล้วครับรอน้ำ เพื่อที่จะเข้าช่องไปอีกช่องหนึ่ง น้ำคุณด้วยพี่น้องตอนนี้รอน้ำให้เต็มช่องนี้นะครับเพื่อที่จะให้เรือข้ามไปฝั่งนู้น อ๋อประเทศอินเดียนะครับ อลังการนะครับประเทศอะไรนะ อังกฤษเป็นคนสร้างคลองครับ มือกดตีน ไหน โอ้พูดนะ โอ้ หัวหมอมา เจอแขกก็เจองูต้องตีแขกก่อน ตอนนี้ที่นี่ตี 4ประเทศไทย6 โมง อันนี้สายไฟ
เดี๋ยว ผม ก็ ไป มา3รอบนะครับโกลกาตานะครับโกลกาตาแล้วเข้าไปลึกมากนะครับ12ชั่วโมง8ถึง12ชั่วโมงแล้วก็น้ำแรงมากนะครับผม เป็นยังไงครับในการ วางชลประทานในการวางแผนผังเมืองของอังกฤษนะครับสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากครับ สุดยอดมากเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาดู โครงการเมโทรนะครับที่บริษัทอิตันไทยหรือของประเทศไทยนะครับวิศวกรไทยนะครับ มาก่อสร้างที่บังกลาเทศนะครับ โครงการรถไฟนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมารับชม ในคลิปหน้านะครับในการ ขน รถไฟ รถไฟฟ้าแล้วก็การมาจนมาถึงบังกลาเทศนะครับผม เป็นโครงการของประเทศไทยนะครับที่มาสัมปทานนะครับเป็นโครงการของบริษัทไทยบริษัทของประเทศไทยนะครับที่มาสัมปทานแล้วก็ใช้วิศวกรไทยนะครับในการก่อสร้าง ควบคุมงานทั้งหมดนะครับเดี๋ยว รับชมในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับผมบ่าวต้อมได้ขอกล่าวว่าสวัสดีและก็ขอบคุณครับผม